สวัสดีพี่วินเพื่อนนะครับวันนี้นะครับคนค้นพระนะครับ EP พิเศษนะครับ EP ที่151นะครับ มีพระสะสมนะครับ พระเก็บนะครับ พระเหมานะครับ มาแบ่งปันนะครับ รายการ ละ200 บาทเลยนะครับ2รายการ300 บาทนะครับนี่ครับ รายการละ200 บาททุกรายการ2รายการ300นะครับ ช่องทางในการติดต่อนะครับ 084 903 7676นะครับเบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ สนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆในพี่ที่รับชมแล้วช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยครับ รายการละ200นะครับ2รายการ300นะครับนี่ครับนำมาแบ่งปันครับ พระเหมามานะครับ องค์แรกนะครับเป็นสมเด็จปกโพเก่านะครับนี่ครับ ปกโพเก่านะครับดูเก่านะครับนี่ครับ หมายเลขที่1นะครับ200 บาทนะครับ หมายเลขที่2เป็นสมเด็จแซยิดนะครับ สมเด็จแซยิดแขนหักศอกนะครับ เก่านะครับด้านหลังเป็นคล้ายๆลาและขึ้นเลยนะครับนี่ครับ หมายเลข3เป็นสมเด็จนะครับ เกศทะลุซุ้มนะครับหมายเลข3นะครับ เก่านะครับเนื้อแห้งแกร่งนะครับ หมายเลข4นะเป็นพระปิดตาเนื้อเมฆพัดนะครับ ปิดตาเนื้อเมฆพัดนะครับ200 บาทนะครับ หมายเลข5นะครับเป็นตะกรุดนะครับ เป็นตะกรุดสายเหนือนะครับน่าจะเป็นครูบาวังครับเนี่ยครับ เชือกแบบสายเหนือนะครับเนี่ย ตะกรุด พร้อมเลี่ยมมาอย่างนี้นะครับ หมายเลข6นะครับเป็นซุ้มกอนะครับเก่านะครับมีแร่ดอกมะขามนะครับซุ้มกอเก่ามีแร่ดอกมะขามนะครับ นี่ก็200 บาทเลยนะครับ หมายเลข7นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคพร้อมเลี่ยมนะครับ นี่ครับ ครั้งที่1นะครับ พ่อพรหมวัดช่องแคนะครับ200 บาทเหมือนกันนะครับ หมายเลข8นะครับเป็นพระลือนะครับ พระลือโขงนะครับตัว พระลือโขงหน้ายักษ์นะครับนี่ครับเป็นพระเนื้อดินนะครับ เก่านะครับแห้งนะครับมีลานะครับ มีลาดินนะครับดูครับ ใบโพก็คมชัดนะครับ หมายเลข9นะครับ เป็นนางพญาเขาบวงนะครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ เป็นนางพญาพิมพ์เขาบวงครับเนี่ยครับ เก่าๆแห้งๆนะครับ200 บาทครับ หมายเลข10ก็เป็นนางพญานะครับพร้อมเลี่ยมเลยนะครับ นางพญาพร้อมเลี่ยมนะครับ อยู่ในเลี่ยมนะครับอยู่ในเลี่ยมมาครับเนี่ยครับ แกะออกมาดูนะครับ หมายเลข10นะครับนางพญานะครับ หมายเลข11นะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเกษมนะครับ หล่อหลวงพ่อเกษมนะครับก้นหนูนะครับนี่ครับ รูปหล่อหลวงพ่อเกษมก้นหนูนะครับเป็นวงเดือนแล้วก็ต่อโคดหนูนะครับ หมายเลข12นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อทบนะครับต่อโค้ดนะครับ เหรียญหลวงพ่อทบวัดชนแดนนะครับปี18นะครับนี่ครับ ตามพื้นเหรียญนะครับมีเส้นวิ่งเต็มเลยนะครับ หลวงพ่อทบวัดชนแดนนะครับปี18นะครับ หมายเลข13นะครับเป็น หลวงปู่ทวดนะครับพิมพ์พระรอดนะครับเป็นเนื้อว่านนะครับเตารีดพิมพ์พระรอดนะครับ ด้านหลังมีโรยแร่นะครับหมายเลข13นะครับ หมายเลข14นะครับเป็นนางกวักนะครับ เป็นนางกวัก จะเป็นงาแกะนะครับหมายเลข14นะครับ15เป็นหลวงพ่อสุดนะครับเหรียญหลวงพ่อสุดต่อโค้ดนะครับหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับ เหรียญหลวงพ่อสุดหลังยันตะกร้อนะครับนี่ครับหลังยันตะกร้อนะครับ หมายเลข16นะครับเป็นเหรียญชินราชนะครับ ปี32ครับ เนื้อเงินนะครับเนี่ยเป็นเงินนะครับเนี่ย เป็นเงินนะครับ เป็นเนื้อเงินนะครับปี32เนื้อเงินนะครับนี่ครับ นำมาแบ่งปันในราคา200 บาทนะครับ หมายเลข17นะครับเป็นหลวงพ่อทวดนะครับ นี่ครับหลวงพ่อทวดวัดไซนะครับนี่ครับ เป็นหล่อโบราณนะครับมีแต่ใบนะครับ เก่านะครับนี่ครับมีความเก่านะครับ นี่ครับตามซอกนะครับมีน้ำทองนะครับ หมายเลข18นะครับเป็น น่าจะเป็นพระเกจินะครับนี่ครับเก่านะครับหล่อโบราณนะครับอยู่ในเลี่ยมเก่านะครับ เปิดได้นะครับนี่ครับอยู่ในเลี่ยมเก่าๆนะครับเป็นแบบ เลี่ยมสมัยโบราณนะครับ จะแกะออกมาแบบนี้ครับ เป็นเนื้อโลหะนะครับนี่ครับเก่านะครับมี พายเงินนะครับขึ้นเต็มองค์เลยนะครับเนี่ยครับ นี่ก็อัดเทียนไว้นะครับเนี่ยมีเทียนนะครับ แต่ไม่ทราบที่ครับแต่รู้ว่าเก่านะครับเนี่ยครับ แค่กรอบนี้ก็น่าจะเกิน200นะครับกรอบแบบโบราณนะครับเนี่ย200 บาทเลยนะครับหมายเลข19นะครับเป็น ขุดสระหลวงปู่เผือกนะครับเนื้อจัดๆเลยครับตรงนี้นะครับ เนื้อหานะครับ ดูนะครับเนื้อหาตรงนี้ เนื้อจัดเลยนะครับองค์นี้นะครับ20นั้นเป็นกุมารทองหลวงพ่อกวยนะครับนี่ครับพร้อมเลี่ยมนะครับเลี่ยมนะครับกุมารทองหลวงพ่อกวยนะครับนี่นะครับกุมารทองหลวงพ่อกวยนะครับ นี่ครับเลี่ยมมาเลี่ยมใช้มานะครับกุมารทองหลวงพ่อกวยนะครับ หมายเลข21นะครับเป็นหลวงปู่ศรีนะครับปกหลวงปู่ศรีนะครับ ปกมะขามหลวงปู่ศรีนะครับปี19นะครับหลวงปู่ศรีวัดถ้ำเขาบุญนาคนะครับปี19นะครับนี่นะครับ ปกมะขามหลวงปู่ศรีวัดถ้ำเขาบุญนาคนครสวรรค์ครับปี19นะครับ หมายเลข22นะครับเป็น หลวงปู่ศรีเหมือนกันนะครับนี่ครับเป็น เหรียญด้านหลังเป็นเหรียญขวัญถุงนะครับนี่ครับเหรียญขวัญถุงหลวงปู่ศรีนะครับ สวยนะครับกระไหลทองนะครับ ปกมะขามหลวงปู่ศรีครับหมายเลข22นะครับ หมายเลข23นะเป็น เหรียญหลวงพ่อฉุยนะครับเนี่ย เหรียญหลวงพ่อฉุยเนื้อทองแดงนะครับเป็นเหรียญหูเชื่อมนะครับเนี่ยยันคม ยันคมคมเลยนะครับเนี่ยครับ พ่อฉุยนะครับ หน้าหนุ่มนะครับมันฮะ หน้าหนุ่มนะครับ24นะครับเป็นคุณแผนเหมือนกันนะครับ คุณแผนกุมารทองหลวงพ่อกวยนะครับเนี่ยครับสองหน้านะครับ คุณแผนกุมารทองเนื้อตะกั่วหลวงพ่อกวยนะครับพิมพ์สองหน้านะครับ เก่าๆเลยนะครับ25นะครับเป็น หลวงพ่อธรรมจักรนะครับนี่ครับ เหรียญหลวงพ่อธรรมจักรนี่ครับนี่ก็เจาะรูแล้วก็คล้องนะครับ นี่ครับห่วงน่าจะหลุดไปนะครับนี่ครับ จะเจาะรูแล้วก็คล้องนะครับ หลวงพ่อธรรมจักรวัดธรรมมูลชัยนาทนะครับ เก่านะครับ หมายเลข26นะครับ เป็นปิดตาหลวงปู่สุขนะครับวัดปากคลองมะขามเท่านะครับ ปิดตาหลวงปู่สุขความเลี่ยมเลยนะครับ หมายเลข7นะครับ เป็นหน้าเสือหลวงพ่อเปิ่นนะครับ เก่านะครับ หน้าเสือหลวงพ่อเปิ่นนะครับนี่นะครับ ขอไปนะครับ ไม่ใช่หลวงพ่อเปิ่นนะเป็นหน้าเสือเป็นหลวงปู่เขียนนะครับเนี่ยเขียนหลวงปู่เขียนนะครับลองส่องดูนะครับ พอดีได้มายังไม่ได้ดูเลยนะครับ ผมนึกว่าหลวงพ่อเปิ่นนะเป็นหลวงปู่เขียนนะครับ หน้าเสือหลวงปู่เขียนเลี่ยมเก่านะครับ28นะครับเป็น ร่วงนะครับร่วงหลังลิ่มนะครับดูนะครับเก่าเป็นเนื้อตะกั่วนะครับ เนื้อตะกั่วนะครับเก่านะครับร่วงหลังลิ่มนะครับเนี่ยเก่าๆเลยนะครับ ร่วงหลังลิ่มเก่าๆนะครับ หมายเลข29นะครับเป็น หลวงพ่อบุตรวัด ใหญ่บางปรากฏนะครับเนี่ยหลวงพ่อบุตรวัดใหญ่บางปรากฏ2498นะครับ เป็นเหรียญพศลึกนะครับ ห่วงเชื่อมนะครับเนี่ย ห่วงที่คล้องนะ หลวงพ่อบุตรนะครับ วัดใหญ่บางปรากฏนะครับ หมาย30เป็นเบี้ยแก้นะครับ เบี้ยแก้ถักเชือกนะครับ เดี๋ยวมีเสียงดังนะครับ31นะครับเป็น รูปหล่อ หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับ รูปหล่อหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับ32นะครับเป็นเหรียญกรมหลวงชุมพรปี20นะครับนี่ครับ กรมหลวงชุมพรปี20นี่น่าจะเป็นหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ พ่อฤาษีลิงดำปลุกเสกนะครับกรมหลวงชุมพรปี20นะครับ ใน33เป็นหลวงพ่อกวยวัดบ้านแคนะครับนี่ครับ ปี15นะครับพร้อมเลี่ยมนะครับ หลวงพ่อกวยวัดบ้านแคปี15นะครับ หมายเลข34เป็นเหรียญร5นะครับนี่เก่านะครับ เหรียญร5ประพาสยุโรปนะครับ จุฬาลงกรณ์นะครับ35นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดวังสับปะรดนะครับ 36นะครับเป็น เก่าเลยนะครับนี่นะครับเป็น วัดพับนะครับ เป็นวัดพับเก่าเลยครับนี่เขาเรียกมันอย่างนี้นะเปิดหน้ามานะครับ เก่านะครับเนี่ย ดูเนื้อนะครับ แห้งเลยนะครับ องค์จะเครื่องเลยนะครับองค์นี้นะครับ37นะครับเป็นเหรียญจุฬาลงกรณ์ครับ หลังช้างสามเสียนนะครับ ขอบเป็นขอบสตังค์นะครับ เหรียญจุฬาลงกรณ์ครับเหรียญร5ครับหลังช้างสามเสียนนะครับเป็นขอบสตังค์นะครับ38นะครับเป็น25ศตวรรษนะครับ25ศตวรรษเนื้อชินนะครับ เป็น25ศตวรรษเนื้อชินตะกั่ว เลี่ยมพร้อมใช้นะครับ39นะเป็นพระปิดตานะครับ ตาเนื้อโลหะนะครับ40เป็นชินราชอินโดจีนนะครับดูเนื้อนะครับ เขียวเลยนะครับ อะไรตะไบนะครับ ตรงนี้ไม่ได้ต่อโค้ดนะครับ นี่ครับหิ้งๆนะพระสภาพหิ้งเลยนะครับ นะครับช่องทางการติดต่อนะครับ 0849037676 นะครับเบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาเลยได้เลยนะครับรายการละ200 2รายการ300นะครับ พิเศษนะครับ สำหรับ EP นี้ขอจบไปที่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ